อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ น้อยบอกเลย บอกเลยบอกคนนี้จ้ะ จ้ะปักเลย
เดี๋ยวเอาเครื่องที่โหลดดี
เขียวเขียวสี่ เขียวสี่ ถอยถอย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา
เขียวสี่
Channel นะคะ แล้วก็เตรียมรำนะคะแก้บนให้ FC นะคะ
อยู่ถึง
ข้างหน้ามันนี่แหละ
เขียวสี่อยู่บ่ แม่ดาโอ้แม่ดา แล้วสี่
เราได้
หน้ากระดาน
เรา
แข็งที่โรงครัวเรามีไหม
ใครอีกคนหนึ่ง
ในบ้าน แข็ง
ยันนิงยันนิงไปบอกยันนิงเตรียมตัวแล้ว
ใครอะ
น้อยมาถ่าย
ใคร แม่หนิง
ไปคนนึง
แม่หนิงเหรอ
เขาไม่ได้รับไหม ได้มา
ไม่เขาจะเอา
หมูแล้วมา จะได้9 คนพอดี ถอดหมวกเลยลูกมา มาเออเขาก็ลืมหมวกมันขาดไปคนหนึ่ง
เจ้าภาพรำด้วย
ไม่เราก็นึกว่าจะมัน
บอกคนกับบังคับ
ไม่เอาหน้า
ไม่เป็นไรเจ้าภาพมา
พอดีเลย
เจ้าภาพขึ้นข้างหน้าเลยค่ะ
นี่หันหน้าไปทางนี้ ป้าดาอยู่ข้างๆน้อง เจ้าภาพรำด้วยเปิดเพลงเลยลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกบานโนละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนโนเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลโนละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เพลินประมาณนี้ ทำเพลินก็ได้ อะไร ไม่เป็น มาเต้นเร็วแม่ สวยมากเลยเนาะ ไม่เป็น ทำสวยทำสวย ไม่เป็น คือสงสัยองค์ปู่จะให้น้องได้มาร่วมรำ เพราะว่า จบไปคนหนึ่ง
คนพอดี
ใหม่ ลิปไวเนลเชด
หนู ลำเพลินลูกลำเพลิน บัวรอแล้ว
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังใบสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามั่งหุงตุ้มกันน้องที่18มิย่อนี่65นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแค ลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
โอ้ยรำสวยมากเลย มากเลยสวยมากสวยมาก น่ารักน่ารักนะป้า
ไม่เคยรำ
ไม่ดีใจจังเลยที่เอาลูกสาวรำได้ด้วย
ลืมยายฮันนี่
สวยมาก
เครื่องร้อน
ไม่อยู่
เลยนะคะ FC ขอบคุณมากๆค่ะ
ลืมยายฮันนี่ไม่อยู่ ตลอดเลยบอกค่อยกระดับเหมือนกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด